ส่วนภาพรวมนะคะวันแรกของโครงการคนละครึ่ง พลัส เมื่อวานนี้ค่ะมียอดใช้จ่ายรวมสูงกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทนะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกมั่นใจค่ะจะเป็นโครงการที่กระตุ้นกำลังซื้อและเศรษฐกิจฐานรากในช่วงปลายปีค่ะ นายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าในโครงการคนละครึ่ง พลัส หลังเริ่มเปิดใช้สิทธิ์วันแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาหรือว่าเมื่อวานนี้นะคะบอกว่าวันแรกเนี่ยมียอดการใช้จ่ายรวมกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท ประชาชนใช้สิทธิ์แล้วกว่า หนึ่งล้านหกแสนคน และร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการประมาณ หกแสน ราย พร้อมขอบคุณประชาชนและร้านค้าทั่วประเทศ ก่อนย้ำบอกว่าร้านค้ายังสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้จนถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้ เพื่อเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากอย่างยั่งยืน เมื่อถามถึงกรณีประชาชนค่ะที่อาจจะตกหล่นจากการลงทะเบียนคนละครึ่ง พลัส เรื่องนี้นายเอกนิติย้ำว่านายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสั่งการให้เตรียมโครงการคนละครึ่ง พลัส ในเฟสที่สองนะคะเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ที่พลาดสิทธิ์ในรอบแรกสามารถเข้าร่วมได้ในระยะถัดไป
เมื่อวานประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านนะครับ ขอบคุณประชาชนทุกคนนะครับ ก็ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านมีประชาชนที่ใช้สิทธิ์ หนึ่งจุดหก ล้านคน ร้านค้าก็ประมาณ หกแสน รายนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยสนับสนุนคนละครึ่ง พลัส ร้านค้ายังลงทะเบียนได้นะครับ ถึง สิบเก้า ธันวาคมขอบคุณครับ
นี่บอกประชาชนให้รอเฟสสองได้เลยใช่ไหมคะจาก
ได้ครับท่านนายกสั่งการเรียบร้อยแล้วครับ ครับ ขอบคุณครับ
ส่วนที่จังหวัดขอนแก่นเช้าวันนี้นะคะร้านค้าภายในหมู่บ้านเคหะเมืองเก่าตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองต่างขึ้นป้ายค่ะเพื่อแสดงให้ลูกค้าได้เข้ามาใช้สิทธิ์แล้วก็มีพี่น้องประชาชนนะคะเข้ามาจับจ่ายเลือกซื้อสินค้ากันอย่างคึกคักเช่นเดียวกับร้านจำหน่ายอาหารอุปกรณ์เลี้ยงสัตว์ที่ยอดขายก็เพิ่มขึ้นผู้ค้าและผู้ซื้อต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคนละครึ่ง พลัส ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนได้จริง
ดีครับผมมันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนได้ระดับหนึ่งในขณะที่เศรษฐกิจมันไม่ค่อยจะดีซบเซาช่วงนี้ครับถือว่า
ค่ะก็ช่วยกระตุ้นยอดขายจากเงียบๆคนก็เข้ามาเยอะขึ้นนะคะก็พอได้ค่ะพอพอกระตุ้นเศรษฐกิจของร้านได้ค่ะ
ลงไปภาคใต้กันบ้างค่ะอย่างเช่นที่จังหวัดยะลาค่ะประชาชนยังคงทยอยออกมาเลือกซื้อเสื้อผ้าสีดำแต่งกายไว้ทุกข์นะคะแล้วก็มีการใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่ง พลัส ค่ะเจ้าของร้านขายเสื้อผ้าเนี่ยบอกนะคะว่าการจับจ่ายตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็โอ้โหคึกคักมากเป็นพิเศษมีลูกค้าเพิ่มขึ้นค่ะส่วนราคาสินค้าก็ไม่ได้ปรับขึ้นแต่อย่างใดเสื้อโปโลเสื้อเชิ้ตจะขายดีในกลุ่มลูกค้าที่เป็นข้าราชการนะคะส่วนเสื้อยืดก็จะเป็นประชาชนทั่วไปที่มาเลือกซื้อค่ะ
เพราะว่ายะลาบ้านเราก็เงียบมากอยู่แล้ว ช่วงนี้ถ้าไม่มีคนเดินเลย <laughs> แล้วพอมีคนละครึ่งมาก็โอเคค่ะ ลูกค้าก็มาซื้อของกันเยอะค่ะ ก็ผลตอบรับดีค่ะ